ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันหนัก
หนักมากเลยนะเอาวางตรงนี้ เดี๋ยวบอกจะสอนตำโอเค สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ This is Daddy. This is
กิ่งกิ่ง
ดิ้งดิ้งไม่ใช่นะ เอาใหม่ One more time.
ฮัลโหล
Hello. This is Daddy. This is
กิ่งกิ่ง
ชิงดิงนะชีต้าไม่ใช่เหรอ โอเค Today we are going to make what? Make a
วัดกิ่ง
soup soup
ฟุบฟุบ
soup soup ชีต้า favorite บักกุ๊ดเต๋นะครับ วันนี้เราจะทำบักกุ๊ดเต๋กัน โอเค Are you ready?
Let's go.
Let's go. ไป เรามาดูส่วนประกอบกันก่อน ส่วนประกอบมีอะไรบ้าง ที่แน่ ๆ เลยหนึ่งคือ เครื่องบักกุ๊ดเต๋นะครับ เป็นยาจีน อันนี้เราใช้ยี่ห้อ Song Fa ที่เราชอบกัน ใช่ไหมยี่ห้อนี้หอมเนาะไหนดมสิ yummy
อันนี้
นี่นะครับ ใช้หนึ่งห่อนะสามารถซื้อได้ตามออนไลน์ทั่วไปนะครับจำไว้ยี่ห้อ Song Fa หอมที่สุดที่เคยลองกินมาแล้วนะครับ อันที่สองคือ black and white pepper นี่
ว้าว
พริกไทยขาวกับพริกไทยดำโอเค ไม่เอาไม่จับเล่น แล้วก็เสร็จแล้วนี่อะไร น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
อันนี้ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว แล้วก็กระเทียมห้าหัวนะครับห้าหัวใหญ่
One, one,
หวาน
two, three, four,
and
five.
five five take five five นะครับห้าหัว and อันนี้คืออะไร หมูซี่โครงอ่อนหมู หนึ่งชิ้น
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
นี่เราใช้เยอะเลย1กิโล
Wow.
ว้าว it's very big. Look at ชีต้าไหนชีต้าตัวใหญ่กว่าไหมว้าว ใหญ่มากเลย โอเค มา เรามาเริ่มทำกันดีกว่า
ไว้มัน
เดี๋ยวป๊าป๊าเริ่มทำโอเค ชีต้าช่วยป๊าป๊าทำนะลูก เอาวันนี้ไปโขลกก่อนอื่นนะครับ เราลองเอาใช้พริกไทยดำพริกไทยขาวประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ 3 ช้อนโต๊ะเอาไปโขลก โขลกหยาบ โขลกหยาบไม่ต้องโขลกละเอียดเนาะเพราะเราต้องไปต้มกันโขลกนี้ตอกตอกตอกเบาๆนะตอกตอกนะอาต้าทำ
ตำครั้งแรกนะคะ ใช้ครกครั้งแรก
โอเค ระหว่างที่ชีต้าช่วยป๊าป๊าตำป๊าป๊าก็จะหั่นซี่โครงนะครับ หั่นให้เป็นเส้น
ป๊าป๊าดูในนี่อีก
อันนี้ไม่ต้องใช้ลูกเรามีนี่ไง นี่ไง
ไม่ใช่ นี่ไหน 10
โอเค 10 เลยเหรอ เยอะไปนะ
อ่ะอันแค่
เอาวางไว้ก่อนอาต้าตำให้ป๊าป๊าโอเค
นี้ ดูนะ
ระหว่างที่จีต้าป่วนนะครับ เราก็จะหั่น
one
เข้ามาใกล้ๆมาม้า
two three four five
How many?
six
And
seven
seven garlic.
ทำไมเมื่อกี้ตา
You say seven garlic.
ดูนะทำไมเมื่อกี้ตาไม่ให้เป็น one two three four five six seven ทำไมไม่เป็น 10
ก็เพราะว่าต้าเอามาไม่ครบไง ต้องเอามาให้ครบ 10 ก่อน
โอเค
ไหน 10 10 หรือยัง
10
ยังเลยนี่มัน eight
eight
and
nine and 10
yes, it's 10 now. Have 10 garlic. 10 garlic. Say 10 garlic. โอเค
อันนี้ตา
อัน
10
นี้ 10 pork ribs.
นี่
โอเค เห็นไหมตรงนี้นะครับสังเกตง่ายวิธีการหั่นเราจะหั่นตามระหว่างกระดูกเนาะมันจะมีกระดูกเป็นข้อๆนี่ครับกระดูกกระดูกกระดูก
ไว้ป๊าป๊ามันตก
เราจะหั่นระหว่าง หั่นเป็นเส้น
ป๊าป๊ามันตก
อะไรตก อันไหนโอ้เดี๋ยวป๊าป๊าหยิบให้อะไรอ่ะอ๋อไม่เป็นไรนิดเดียวลูก โอเคอาต้าตำต่อเลย โอเค เราจะหั่นเป็นทางยาวนะครับ นี่ เห็นไหมหั่นง่ายๆซี่โครงอ่อนจะหั่นง่ายนะครับ หั่นตาม
ป๊าป๊าดูนี่
ระหว่างกระดูกไหน
ป๊าป๊าดู
yes correct เอาอีกนิดนึง เอาอีกนิดนึงให้ป๊าป๊า โอเค เราจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่เพราะว่าเวลาต้มออกมาแล้วมันจะสวย
มาแก
นะครับ
ตัวป่วน
ตัวผล อะไรหล่นอีกอะ
จะทำเสร็จไหมเนี่ย
เอ้ยอะนี่เราจะหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะ
เป็น ป๊าป๊าดูตาเป็นอีวาเวน
11 yes correct ตบมือ ทุกคนตบมือ
ดูนะ
เย้
Why? Oh my goodness!
What happened? Oh no, we don't use that one. โอเค ใครจะล้างหมูให้ป๊าป๊า
ตา
โอเค เดี๋ยวเป็นนะ
เอาอันนี้ก็ตาย
ใช่ เดี๋ยวเป็นหน้าที่ต้าล้างนะครับ
ป๊าป๊าเอากระทะออกไปก่อน
โอเค เดี๋ยวป๊าป๊าเอากระทะออกไปให้
ป๊าป๊าดู
โอ้ว้าว you นับนี้เท่าไหร่ You count how many?
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Okay.
20?
Okay.
So many.
One
Why so many?
We use five.
ป้าจะมาช่วย
โอเค โอเค แล้วไง เสร็จหรือยังเนี่ย โอ้โอเค สวยงามมากเลยชีต้าทำใช่ไหมไม่ใช้มือลูกระวัง
โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่มือลูก
อย่าไปจับตานะมันแสบนะตำหยาบอย่างที่ป๊าป๊าต้องการเลย
โอ้ ว้าวจิต้าตำเองเก่งมากเลย
Yes, you do very good job. โอเค มาเรามาล้างหมูกันดีกว่า ล้างให้สะอาดเลยลูก ให้สีแดงให้สีเรดมันหมดอ่ะทำได้ไหม
เจ็บปะเอาน้ำเค็มๆก่อน
ไหนเช็ค Let me see.
นี่เวท power เวท power
Red color. Okay, watch it again. It's not done yet. Okay, let's Papa do it. Okay, let Papa do here. You watch. Okay.
ตรงนี้เป็นที่เทตรงนี้เป็นที่วาง
So okay, as you say, sir. นี่ล้างแล้วนี่เห็นไหมหมูมันสกปรกเห็นไหมเราต้องเอาน้ำสกปรกเทเทออกแล้วล้างอีก ล้างจนกว่าน้ำจะใสลูกโอเค เราล้างหมูเสร็จแล้วนะครับ น้ำใสแล้ว โอเค ต่อไปเรามาล้างกระเทียมไปล้างกระเทียม How many do we use? We use five.
One, two, three, four, five, five.
Five นี่ five five garlic. Okay, and we wash. Okay, wash garlic please. No need เดี๋ยวมันเสีย เราไม่จุ่มหมด เดี๋ยวมันเสีย
อยากเอาผมหน่อย
โอเค one more enough. Daddy use it now. โอเค we use six garlic นะครับมีล้าง garlic เสร็จแล้วไปเราไปตั้งหม้อกันดีกว่า
ไอเว้ยอีกอันนึงอยู่ไหน
นี่มาเอาน้ำใส่หม้อกันดีกว่า ว้าว เราใช้น้ำประมาณ1ลิตรครึ่งนะครับในการตุ๋น
อันนี้ของผู้เด็ก อันนี้ของผู้ใหญ่
มา start the fire. Come, let's start the fire. โอ้โอ้
ว่าทำอะไรอ่ะ
What is this? มนุษย์ยอดมนุษย์อะไรเนี่ย เริ่มต้นเปิดไฟแรงนะครับ ว้าว โอเค start Sita stand here.
กลัวไฟไหม
ไม่เป็นไร you help me here. You help me from here. โอเค
แต่ถ้าเอาอันนี้ให้ไฟไหม้ออกไป
นี่ต้าใช้อันนี้ ใช้อันนี้ช่วยป๊าป๊าเอาหมูใส่เข้าไปเห็นไหม
อัน
โอเค
นี้ก็ได้
โอเค
อันนี้ก็ได้นะ
ดักกระต่ายนะ โอเคอานามาเอาหมูใส่เข้าไป
ใส่ช้อนตัวใส่เข้าไปในนี้
ใส่ ก็ใส่เข้าไปในนี้แล้วก็ใส่เข้าไปในนู้น โอเค ใส่เข้าไปอีกนี่ครับ go ครับ go
เอาเยอะๆ
โอ้เยอะๆ โอเค three เลยนะ พอแล้วใส่เข้าไปก่อน Okay, and we have two more. Okay, and two more, and last one. Okay, go. Put all in, please. Okay, very good. เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ
มาม่ามาม่ามีไฟไหม้นะ
ต้มไปแล้ว อันนี้เราใช้ไฟแรงรอจนน้ำเดือด เสร็จแล้วเราก็ตักฟองออกนะครับ แล้วค่อยใส่กระเทียม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไป โอเค หลังจากที่เราต้มหมูแล้ว next number one เราต้องใส่เข้าไปคืออะไรรู้ไหม Number one is this one.
This one,
Number one.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Six อะไร
6.
What is it? Garlic.
ยิงเกาหลี
Garlic. Okay, and next what we put? Oyster sauce. Yummy.
Yummy.
Yummy. Next we will put soy sauce.
Yummy.
Okay, and then we will put
Yummy.
pepper. Yummy. And then we will put Song Fa. ส้ม
Yummy.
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 โอเค เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดกันเนาะ แล้วเราตักฟองออกกันไหม ต้าอยากดูป๊าป๊าตักฟองไหม ตัก bubble ออกจาก
Okay.
โอเค The pork, the soup will have bubble. You want to see bubble? Okay, we see bubble. Okay. Okay, the bubble is coming up. เห็นไหม เราเห็นฟองไหม ถ้ายังไม่ต้องเอาตะเกียบดูตะเกียบมาใช้ทีหลัง โอเค เราเห็นฟองไหม เราตักฟองออกนะครับ ค่อยๆตักฟองออก พอน้ำเดือดแล้วฟองมันจะออกเห็นไหม เห็นฟองไหม bubble. We don't need the bubble. ระหว่างนั้นให้เบาไฟเป็นไฟกลางนะครับ เป็นไฟกลาง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะออกมาจากหม้อหมด
มาม่า
ครับ
โอ้ what's that?
ไปทิ้งขยะที่เอาไว้เดี๋ยวกลับมา
อ่า ได้ครับไปเลยครับ
โอเค โอเค เดี๋ยวกลับมานะลูก เบาไปก็เร่งนิดนึงให้มันเดือดนะครับ จะได้ฟองจะได้ออกมาให้หมด เราจะต้องตักฟองออกให้หมดไม่งั้นมันจะคาว จะมีกลิ่นคาวหมูนะครับ ไม่ต้องคนนะ เราแค่ไม่ให้มันติดกระทะ เราแค่ยกมันขึ้นมา โอเค หลังจากที่เราตักฟองออกส่วนใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีฟองแล้ว แล้วนี่เราต้มไปประมาณ 10 นาทีแล้วเนาะ อันนี้ต่อไปนะครับ หลังจากตักฟองออก ใส่กระเทียมลงไปเลย ใส่ทั้งหัวเลยนะ โอเค ใส่ไป6หัว เสร็จแล้วนะครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับ อันที่2ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วซีอิ๊วขาวเนาะที่เมื่อกี้เราวัดกันแล้วเนาะ ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกไทยโขลกไม่ต้องละเอียดนะครับ ใส่ลงไปเลย ถ้าอยากให้เผ็ดร้อนแค่ไหนก็ตามใจชอบเลยแต่บ้านเราใส่ค่อนข้างเผ็ดร้อน ประมาณนี้ก็พอ โอเค พระเอกของเราขั้นตอนสุดท้ายนะครับแกะเลย1ห่อเนี่ยจะมี2ถุง จะมีเครื่อง ยาจีนอยู่2ถุงนะครับยี่ห้อนี้ confirm เลยว่าหอมที่สุดเท่าที่เคยต้มมาละหลายยี่ห้อต้มมาเป็น10ยี่ห้อละยี่ห้อนี้หอมที่สุด นะครับ เราใส่ลงไปเลย ชีต้าจะมาช่วยป๊าป๊าใส่นี่ไหม
กลับมาแล้
Here we come, come back, welcome back มาใส่นี่
ว
หอมเลย
หอม หอมเลย
ยังไม่ทันรอสุกเลยหอมซะแล้วโอเคโอเค
ลอง
you put the powder inside. โอเค one two ไม่ต้องโยนหรอก
เออไม่โยนไม่โยน
มาช่วยกัน
ค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อน
เอาใส่ตรงนี้เอาใส่นี่ แล้วก็ถือใส่ลงไป one two three เย้ เสร็จแล้วนะครับ
ไปละ
บ๊ายบาย
ไปละ สมาธิไม่มีแล้ว
โอเคแค่นี้ก็หอมแล้วใช่ไหมแม่
อืม
หอมแล้วเนาะ ปล่อยให้เดือดนิดนึงนะครับเร่งไฟขอให้เดือดเดือดทีเดียว นะขอให้เดือดปุดๆเลยทีเดียวเสร็จแล้วเราจะตุ๋นกันละ โอเคเดือดแล้วเราเบาไฟเป็นไฟเบาที่สุดนะครับเป็นไฟเบาที่สุดเบาแบบเบามาก เนาะ เบาแค่นี้ นะครับเบากว่านี้ก็จะดับแล้ว เนาะอันนี้เสร็จปุ๊บเราจะตุ๋นเอาไว้อีกประมาณ2 ถึง 3 ชั่วโมงนะครับอันนี้เราปล่อยให้น้ำมันระเหยไปเสร็จแล้วเราเอาตะเกียบมาวางนะครับ เสร็จแล้วเราเอาฝามาปิดแต่เอาตะเกียบวางก่อนนะ ปิดจะไอ้น้ำมันจะได้ระเหยออกได้นะครับถ้าเราปิดสนิทปุ๊บฝารุ่นนี้มันไม่มีที่ระบายอากาศเพราะฉะนั้นเวลามันเดือดเนี่ยมันจะล้นออกมาเพราะฉะนั้นเรา ทำแง้มไว้โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวอีก ทุกๆครึ่งชั่วโมงเราจะมาเติมน้ำเข้าไปนะครับมาให้น้ำมันแห้งนะ ทุกๆครึ่งชั่วโมงเราจะมาเติมน้ำเข้าไปนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันตอนจบ โอเคตอนนี้ผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงนะครับเรามาดูกัน โอ้เห็นไหมต้องเติมน้ำนะครับ คอยเติมน้ำเข้าไป ครับมันจะได้ไม่แห้งนะครับตอนนี้ระดับน้ำกลับมาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราต้มต่ออีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับแล้วกลับมาดูกันนะครับ โอเค ผ่านไปชั่วโมงนะครับ โอ้คราวนี้น้ำลดลงไปเยอะเลย เพราะว่าเปิดไฟแรงขึ้นนะครับทีนี้เรามาเติมน้ำให้เต็มนะครับแล้วก็ปล่อยให้ เดือดอีก สัก30 นาทีแล้วก็พร้อมทานแล้วนะครับ โอเค ครับ
โอ้
หอมไหม ชีต้าหอมไหมลูกไหนมาดูซิเสร็จยัง นี่
ผ่านไป3 ชั่วโมง
ลูก
ว้า
ว้าว
ว
yummy ชีต้าชอบใช่ไหมซุปซุป มาเดี๋ยวเรามา กรองกันแล้วก็ย้ายหม้อนะครับ
ทำไมต้องย้ายหม้อ
เพราะว่าเดี๋ยวป๊าจะได้ทำให้มันซุปมันใสสะอาดสะอาด อ้าว hot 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 เราจะย้ายจากหม้อนี้เข้ามาอยู่หม้อนี้นะครับ
อันนี้ของข้า
โอเคเดี๋ยวป๊าจะเอาหมูมาใส่ก่อนนะแล้วก็เอา อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะจำได้ไหม กาอะไรกาอะไร
กาวี
Garlic
กาลี
almost โอเค
สามา
โอเคเดี๋ยวป๊าเอาหมูใส่เข้าไปก่อนนะดูนะ พอหมูนะครับเราหั่นเป็นชิ้นใหญ่เนี่ยแล้วมันก็จะสวยงามเห็นไหมเวลาเราใส่ชามมันก็จะสวยมากเลย ไม่เอาตาไม่เอาเราจะใส่ในหม้อแล้ว
ต้าระวังร้อนนะ
เดี๋ยวเราเทน้ำตอนสุดท้ายเลย โอเคแล้วก็เอาหมูขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่าข้างใต้เนี่ย
ไม่ชอบเทน้ำเอาอันนี้ใส่ว่า มันร้อนขึ้น ว่าไว้เข้ามาในนี้ว่าไปเข้าไปในนี้
เหรอ
โอเคไหมป๊า
โอเคเลยครับคือ2 ชั่วโมงหลังจากต้มเนี่ยหมูมันจะเปื่อยมากเห็นไหมหมาม่า ดูนะครับ ดูนะ เปื่อยไหม
อืมเปิดครับ
กระดูกหลุดไปแล้วนะเดี๋ยวครับ แสดงว่า หมูเนี่ยนุ่มนุ่มมากๆ How many garlic do you want? One. ป๊าป๊า put two โอเคนะอันนี้วางนะ
ไม่ใช่เอาอันนี้
เอานะ one two three
อืมระวังร้อน
เดี๋ยว ร้อนร้อนร้อนตายกขึ้นมา โอเค อันนี้เครื่องที่เราไม่ได้ใช้นะครับเราไม่ได้ทานอันนี้เราทิ้งได้เลยต้องแล้วก็เทในนี้อันนี้เรากรองแล้ว ซุปใส่แจ๋วนะ อันนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับที่เราใช้ก็แค่นี้นะครับต่อไปจะเตรียมเสิร์ฟนะครับเตรียมเสิร์ฟมีอะไรบ้างเราใช้ ผักกาดแก้ว เห็ดต่างๆนะครับตามใจชอบเนาะตอนนี้เราใช้เห็ดเข็มทองแล้วก็เห็ดหอม โอเคเรามาเตรียมกันเลยชีต้า are you ready?
ปิดน้ำหน่อย
โอเคครับผม ไหนมาชีต้า โอเคป๊าป๊าหั่นชีต้าล้างนะโอเคไหมโอเค Oh, you want to cut with me?
Yeah, no.
โอเค I cut นะ โอเค Daddy cut แล้วโอเคชีต้าล้าง for me. Thank you.
อะไรนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว โอเคล้างให้สะอาดเลยแล้วตักขึ้นมาคืนป๊าป๊า
ทำไม
โอเค แห้งยังโอเคใส่เข้าไปให้ daddy โอเค ชีต้าเอาเห็ดขึ้นมาแล้ว
เอาอีกไหม
next เอาอีก
ทำไม
เราใช้เห็ดหอมนะครับเห็ดหอม1ดอกหั่นไปเลยสไลด์สไลด์ สไลด์อันนี้เป็นเห็ดหอมสดเนาะไม่ต้องแช่น้ำก็ได้ โอเคสไลด์โอเค wash for me please thank you โอเค
เอาอีกไหม
ล้างเสร็จแล้วเอาใส่ในนี้ให้ป๊าป๊า ใส่ในหม้อให้ป๊าป๊า โอเคต่อไป ผักกาดแก้ว ตามใจชอบเลยครับอยากทานเท่าไหร่ของเราใช้2ใบก็พอ สำหรับ1จานเนาะกินคนเดียว อาชิต้าล้างอันนี้ให้ป๊าป๊าให้ daddy thank you
ไว้มัน
ล้างเลยนี่อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้เสร็จแล้วมานี่ โอเคเอาน้ำสลัดน้ำออก สลัดน้ำออกนะครับ เฉพาะเห็ดสลัดน้ำออก
มันใหญ่เกิน
ใหญ่เกินไปใช่ไหมลูก
ไม่ใช่มันใหญ่เกิน เอาน้ำกินใช่ไหม
ใช่ครับล้างเลยลูก
ทำไมต้องเอาน้ำกินใส่
เพราะว่ามันจะได้สะอาดนะครับเวลาเราล้างผักก็จะได้สะอาดลูก
ทำไมไม่ต้องเอาน้ำวางจาน
ถ้าน้ำล้างจานก็เอาไปล้างจานไงครับโอเคหลังจากที่ตัววุ่นวายตรงนู้นแล้วเรามาเตรียมกันนะครับ น้ำซุปอันนี้เราไม่อยากต้มรวมกับผักเพราะว่ามันจะทำให้เสียรสชาติเนาะ โอเคเพราะฉะนั้นเราตักน้ำซุปต้มแยกนะครับเอาน้ำซุปใส่ลงไปเลย ตามที่จะรับประทานนะครับโอเคใส่น้ำซุปประมาณ1ชามเสิร์ฟนะครับกระดูกหมูที่เราต้มจนเปื่อยนี่เปื่อยไหมน่าทานมาก โอเคใส่เข้าไป โอเค ใส่สัก2ชิ้น3ชิ้น เนาะ3ชิ้นนะครับตั้งไฟต้มให้เดือดนะครับ เดือดจนเห็ดสุกแล้วก็ เตรียมชามผักกาดนะครับเราฉีกได้เลยเนาะฉีกได้เลย นะครับไม่ต้องหั่น
ใช้น้ำไหม
ฉีกเป็นใบเล็กๆนะครับจะได้พอดีคำนะครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปผักกาดไม่ต้องต้มนะครับเพราะว่ามันสุกง่ายมากโดนน้ำร้อนก็ทานได้แล้วไม่จำเป็นต้อง โดน ต้องเอาไปต้มกับซุปเนาะ โอเคผักสวยงามจัดให้เรียบร้อย
อันนี้ของมาม่าปะอันนี้ของป๊าป๊าอันนี้ของป๊าป๊าอันนี้ของมาม่าอ่ะ
โอเคเดี๋ยวป๊าป๊าทำให้ต้าด้วยไหมต้าอยากกินไหมลูก
ไม่ มันเผ็ด
ไม่เผ็ดหรอกต้าชอบ
อันนี้
Thank you.
โอเค ต้มเริ่มสุกแล้วนะครับดูน่าทานมาก ปิดไฟนะครับแล้วก็เตรียมเสิร์ฟนะครับก็โอเคเตรียมเสิร์ฟเทได้เลย เทลงไปเลย
ซุปลงนะครับ
แล้วก็ หมูลง
ป๊าป๊าตั้งระวัง
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเย้
ป๊าป๊าตั้งหลัง
มาดูกันโอ้ต้ายังล้างอยู่ไม่เสร็จเลยนะ โอเคพร้อมเสิร์ฟนะครับ โอเค เยี่ยม น่าทานมากทิต้าชิมไหม
ไม่
ไม่ชิมเหรอลูก bye bye กล้องก่อนเสร็จแล้ว ก่อนที่จะล้างต่อเรามา bye bye หมาม่าก่อนมา โอเค bye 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 ครับ
บ๊ายบายความวุ่นวาย ครับ
bye bye ครับวันวุ่นวาย ไปชิมกันลองทำดูอร่อยมากแล้วจะติดใจ bye bye